รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์ธีรพลนะครับ ต้องบอกว่านักกีฬาระดับโลกคนดังระดับโลกชอบมาเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะมาก เพราะว่าที่นี่มีสิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะมากมายอย่างที่นี่ ว้าดูครับ สระนี้แฟนบอลแฟนลิเวอร์พูลแมนยูบาเยิร์นชอบแน่นอนสระแดงเดือด มีแค่ 7 ห้องเท่านั้นทุกช็อตเด็ดเป็นอย่างไรและคุณไม่ต้องควักเงินแสน วันนี้ เดี๋ยวจัดให้มาพักฟรีๆ พัทยาจัดให้ ผู้สร้างนี่ผูกพันกับความมหัศจรรย์ที่สวยงามของธรรมชาติ Gem Mining แปลว่าเหมืองแร่แห่งอัญมณี ซึ่งแหมจำนวนมากอยู่ที่แอฟริกา ทวีปที่จัดบอลโลก 2010 และบ้านของนักเตะชื่อดังอย่างดิเดีย ดรอกบา ความงามของอัญมณีและสีสันของแอฟริกากลั่นออกมาเป็น The Gem Mining Pool Villas พัทยา ชุดของพนักงานนี่ออกมาจากป่าเลยครับช็อตเด็ด Facility นี่เหมาะสำหรับพวกชอบเที่ยวที่รักสุขภาพและธรรมชาติ เข้ามานี่รู้สึกเลยครับว่าอากาศดีมาก เพราะว่าต้นไม้เยอะมาก ทราบมาว่าเจ้าของนี่ใช้งบมากกว่า 50 ล้านไปกับต้นไม้ ฉะนั้นใครมีต้นไม้ใหญ่อย่าไปตัดเขาเลยนะครับ เพราะต้นไม้เหมือนผู้หญิง ไม่สามารถใช้เงินหรืออำนาจเร่งขั้นตอนธรรมชาติได้ คุณไม่สามารถมีลูกภายใน 1 เดือนโดยไป featuring กับผู้หญิง 9 คนได้ ต้นไม้ก็เช่นกันครับ คุณจะรวยจะดังจากไหน ไม่มีใครทำให้เขาสูงปรื๊ดปรื๊ดได้ใน 3 ปี 6 เดือน ต้องเป็น 10 ปี และเรื่องอากาศนี่สำคัญมากครับ เคยมีนักกีฬาต่างชาตินี่แซวนักกีฬาเอเชียว่าโอ้ยยังไม่ต้องแข่งก็ได้เปรียบแล้ว เพราะนักกีฬาบางคนต้องจุดธูปเป็นพิธีก่อนแข่ง แต่ควันจากธูปที่สูดเข้าไปเนี่ยนะฮะ แย่ยิ่งกว่าอยู่กลางสี่แยกที่รถติดทำลายระบบหายใจ ซึ่งตอนนี้บางที่ของจีนเริ่มออกกฎห้ามจุดธูปและเผาศพแล้ว ซึ่งที่นี่อากาศ fresh สุดๆครับ ซึ่งนอกจากมีห้องเด็ก Kids Club มีสตูดิโอไว้โยคะ วิ่งริมน้ำโอบล้อมด้วย so many trees พอวิ่งเสร็จเหงื่อซึมก็มาที่คลับ Amethyst ก็น่าจะเป็นที่แรก ๆ ของพัทยาที่รวมซุปตาแห่งความผ่อนคลาย ทั้งฟิตเนส ซาวน่า steam อบไอน้ำ และออนเซ็นสุโกย โอ้โห ร้อนเย็นออนเซ็นนี่ คนไทยลงได้นะครับ ไม่ต้องอายที่นี่เขาเข้าใจครับว่าบางคนอาจจะไม่ชอบแก้ผ้าหมดเหมือนต้นตำรับ ก็วิธีก็ง่ายๆครับ อาบน้ำนะฮะ แล้วเขาก็จะมีพวกกกน อยู่ในตู้ให้ ก็แช่น้ำร้อนที่อยู่ฝั่งซ้ายไม่เกิน 15 นาทีนะครับ เสร็จปุ๊บก็นั่งพัก 3-5 นาที แล้วก็แช่น้ำเย็นบ่อขวาไม่เกิน 10 นาที ถ้าสงสัยอะไรก็ไม่ต้องอายครับถามพนักงานได้ฮะ คือคนเราเนี่ยถ้ายอมรับว่าไม่รู้อะไรแค่1 นาทีก็ดีกว่าไม่รู้อะไรไปตลอดชีวิต และพี่น้องครับ ห้องพักเกือบ 60 ห้องที่นี่ จะมีเพียงเดวิดโรนัลโด number 7 7 ห้องเท่านั้นครับ ที่มีสระน้ำดีไซน์โดนใจแฟนบาร์ซ่าบาเยิร์น BEC แมนยูลิเวอร์พูลสระทับทิม แดงเดือดช่วงหน้า
จัดไป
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 ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะเราจะจัดไปให้คุณได้มาพักแบบฟรีๆว้าว